เกมนี้มีชื่อว่า Curse of the Werewolf นะฮะคำสาปของหมาป่านั่นเองนะฮะเล่นง่ายได้จริงยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นั่นไง แปลงร่างแล้วเห็นไหมล่ะโบนัสมาก่อนเลยนะฟรีแปด spin นะครับ คำสาปของมนุษย์หมาป่า Werewolf Werewolf World หอนไหมหอนไปสิหอนหน่อยดิไหน หมุนไปครับหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆรอดูนั่นไง Werewolf Strike นะฮะสามตัวตรงๆ เลขท้ายสามตัวไหมอ่าลองดูผู้ชายคนนี้มันจะได้อะไรขึ้นมานะ หมุนไปครับหมุนไป Werewolf Strike อีกรอบหนึ่งนะฮะ ฮะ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  แล้วไงต่อ นั่นไง แหบมาได้ตัวหนึ่งนะแหบมาได้ตัวคนหนึ่งไม่ใช่ตัวหนึ่ง <laughs> อ่าได้หนึ่งอ่าได้หนึ่ง spin มาครับ ลองดูสิ ฟึบ Werewolf Strike อีกรอบนะฮะ อืม ใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้นะมันจะเป็น American Werewolf นะหนังเรื่องนี้ดีไปหาไปหามาดูแล้วกัน คำสาปของมนุษย์หมาป่า Strike เอ่อ Strike อีกรอบแล้วนะฮะ ตอนนี้ยอดเราอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะฮะ อืม ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนั่นไง แหบมันเข้าไป กัดขามัน อ่าได้ฟรีหนึ่ง spin ครับมา น่าจะเหลืออีกคนหนึ่งนะที่ยังไม่ได้ลงนั่นไงมานะครับ Werewolf มาอีกแล้วผู้หญิง น้องเจนนี่หรือเปล่าไม่รู้ big win ออกเลยน่ามาอย่างไวนะฮะอันนี้ เก้าพัน อุ้ยหมื่นกว่าแล้วเหรอหมื่นสองหมื่นเก้าโอ้โห เออดีเว้ยหมาป่าเราโหดมาก ไปอีกสิ Werewolf Strike อีกรอบหนึ่งนะ ได้อะไรมา ได้โอ้โหได้เยอะนะได้เยอะนะบวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ลองว่ามาสิ อ่าน้องคนนี้ได้เป็นหมาป่าแล้วนะ นะแหบมัน แหบขา ได้มาอีกหนึ่ง spin นะครับ เท่าไหร่สิเมื่อกี้ mega win ออกไปแล้วรอบหนึ่งนะลองดูว่าจะออกอีกหรือเปล่า อ่าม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 า งำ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 นั่นไง อะไรเนี่ย Hug win โอ้โหออกไวเนาะมา ตอนนี้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยน่าจะสองหมื่นกว่าแล้วนะอันนี้ Werewolf Strike ได้อีกรอบหนึ่งนะ ว้าว หมาป่าเราโหดจัง อืมหมาป่าทั้งคู่กับแวมไพร์นะเดี๋ยววันหลังหาเกมแวมไพร์มาให้ดู อ่าไปอีกครับ ไป Werewolf Strike โอ้ยตอนนี้ได้สี่ตัวนะบวกมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทไม่น่าเชื่อภายในไม่กี่นาทีนะครับเกมนี้ดีขอบอกไว้เลยนะฮะ เอ่อ Crush of Werewolf นะฮะไปหาเล่นดูกันเกมดีได้ตังค์ง่ายๆนะครับก็ลองเล่นกันดูกันแล้วกันแล้วเจอกันเกมหน้านะครับสวัสดี